ข้อ10ละ ข้อ10เนี่ยเขาให้เราหาจำนวนเต็มที่แทน b ในประโยคนี้ แล้วให้ได้ประโยคที่เป็นจริง อะไรเอ่ยคูณ6ได้ลบ12เห็นเครื่องหมายลบไหม อะไรคูณกันได้เครื่องหมายลบต้องเป็นเครื่องหมายต่างกันถูกปะเพราะฉะนั้นในเมื่อ6เนี่ยเป็นเครื่องหมายบวก แสดงว่า b เนี่ยจะต้องเป็นเครื่องหมายลบแน่ๆลบอะไร6คูณอะไรได้12 6คูณอะไรได้12 6 1 6 6 2 12แสดงว่า b จะต้องเป็นเลข2โดยติดเครื่องหมายลบ โอเคนะ ส่วนข้อ2 5คูณอะไรได้5ต้องคูณ1ถูกไหม และบวกคูณอะไรได้ลบต้องเป็นลบเพราะฉะนั้น b เนี่ยเท่ากับลบ1ข้อ3เราดูเฉพาะเลขก่อน2คูณอะไรได้6 2 1 2 2 2 4 2 3 5ใหม่ขอโทษเบลอแล้ว2 1 2 2 2 4 2 3 6เพราะฉะนั้น b เป็นเลข3เครื่องหมายลบคูณกับเครื่องหมายอะไรได้เครื่องหมายบวก เครื่องหมายต้องเหมือนกันถูกไหมถึงจะคูณกันเป็นเครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลบตรงนี้ก็ต้องเป็นลบ b เลยเป็นลบ3ข้อ4 1คูณอะไรได้1ก็ต้องเป็น1ถูกไหมไม่มีอะไรอีกแล้วที่คูณแล้วได้1นอกจาก1เครื่องหมายลบต้องคูณลบถึงจะกลายเป็นบวก ข้อ5อะไรคูณ1ได้ลบ1ก็ต้องเป็นลบ1ถูกไหม ลบเจอบวกเป็นลบ ส่วนข้อนี้ เราทำตัวนี้ก่อน7คูณกับลบ10เนี่ย เครื่องหมายมันคือเครื่องหมายลบใช่ไหม7คูณ10ได้70เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือลบ70คูณอยู่กับ b เท่ากับลบ70แสดงว่า b จะต้องเท่ากับเป็นไปได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละจำได้เปล่า b จะต้องเท่ากับอะไรที่ทำให้คูณกับลบ70แล้วเท่ากับตัวเดิม เท่ากับ1ถูกไหม ต่อมาข้อ7 100คูณกับอะไรได้ลบ200ถ้าเฉพาะตัวเลขเนี่ยต้อง100คูณ2ถึงจะได้200ถูกไหมแต่บังเอิญว่าเครื่องหมายเนี่ยเป็นเครื่องหมายลบแต่100เนี่ยเป็นเครื่องหมายบวกแสดงว่าบวกจะต้องคูณกับลบเป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้น b ข้อ7คือลบ2ต่อมาข้อ8ลบ1คูณกับ b เท่ากับ2แสดงว่า b จะต้องเท่ากับ2เครื่องหมายลบถูกไหม เริ่มเป็นยัง ข้อ9ลบ1คูณลบ1เนี่ยเราทำตัวเลขให้เสร็จก่อนให้เหลือแค่ตัวเดียวลบ1คูณลบ1เนี่ยมันเท่ากับ1เพราะลบ2ตัวเจอการเจ้ากลายเป็นบวก1เจอ1คูณ1ก็ได้1เพราะฉะนั้นในเหลือ1คูณ b เท่ากับ1ถูกไหมเพราะฉะนั้น b ก็จะต้องเท่ากับ1นั่นแหละ ลบ5คูณลบ5 5คูณ5เป็น25ลบคูณลบกลายเป็นบวก แสดงว่าตรงฝั่งนี้มันจะเหลือ25คูณ b เท่ากับลบ125บวกคูณอะไรได้ลบแสดงว่า b เนี่ยจะต้องเป็นติดลบถูกไหม b ต้องติดลบแน่ๆ b ติดลบแต่ลบเท่าไหร่25คูณอะไรได้125ลองคูณหาทีละตัวดิ25คูณ1ก็ได้25 25คูณ2ไม่มีทางเพราะมันจะกลายเป็นเลข0ลงท้ายใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมไม่มีทางคูณ3ดู5 3 15ทด1 3 2 6บวก1เป็น7 25คูณ4ก็ไม่ใช่เพราะมันจะกลายเป็นเลขคู่ คูณ5ล่ะ5 5 25ทด2 5 2 10บวก2เป็น12นี่ไง125 125เนี่ยเกิดจาก25คูณ5เพราะฉะนั้น b จะต้องเป็นเลข5เครื่องหมายลบ โอเค พี่ทวนคำตอบข้อ10นะข้อ10เนี่ยข้อ1ย่อยตอบลบ2ข้อ2ลบ1ข้อ3ตอบลบ3ข้อ4ตอบลบ1ข้อ5ตอบลบ1ข้อ6ตอบ1ข้อ7ตอบลบ2ข้อ8ลบ2ข้อ9ตอบ1แล้วก็ข้อ10ข้อสุดท้ายตอบลบ5โอเคนะ จบ